10 อันดับ อาวุธที่เปลี่ยนวิถีของสงคราม สงครามและการต่อสู้ได้เกิดขึ้นกับมนุษยชาติมาตั้งแต่อดีต โดยสงครามที่เก่าแก่จะเริ่มตั้งแต่การใช้หมัด ท่อนไม้ และก้อนหิน ก่อนที่มนุษย์จะเริ่มเรียนรู้ที่จะยิงก้อนหินใส่ศัตรู โดยการใช้เชือก ซึ่งการปรับปรุงประสิทธิภาพทางทหารในเวลาต่อมา ได้มีการคิดค้นอาวุธที่แหลมคม รวมไปถึงการใช้หอกพุ่งใส่ศัตรู ด้วยแรงแขนที่แข็งแกร่ง หรือแม้แต่ธนู เพื่อใช้โจมตีศัตรูจากระยะไกล แทนที่จะจู่โจมในระยะประชิด หรือต่อสู้ด้วยมือเปล่า เมื่ออาวุธถูกพัฒนาขึ้น แน่นอนว่าวิธีการที่จะใช้ตอบโต้ นั่นก็คือโล่และชุดเกราะ ก่อนที่จะเริ่มมีการใช้กองกำลังต่อสู้ กลยุทธ์ รวมไปถึงยุทธวิธีต่างๆที่ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อใช้ประโยชน์สูงสุดจากอาวุธที่ทันสมัย และตอบโต้ผลกระทบที่เกิดขึ้นในสนามรบ โดยสงครามที่เกิดขึ้นในระยะหลัง ได้ขยายขอบเขตพื้นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่า ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัย และสงครามก็ยังคงดำเนินต่อมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งความก้าวหน้าทางอาวุธยุทโธปกรณ์ ก็เหมือนเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเหนือกว่า อย่างไรก็ตาม การพัฒนาเกี่ยวกับอาวุธในการทำสงคราม มันก็ส่งผลต่อรูปแบบและทิศทางของสงครามด้วยเช่นกัน และนี่คือ 10 อันดับ อาวุธที่เปลี่ยนวิถีของสงครามครับ อันดับ 10 ดินปืน ดินปืนปรากฏขึ้นครั้งแรกที่จีนในช่วงศตวรรษที่ 9 เพื่อใช้ในทางการแพทย์ ซึ่งดินปืนถูกสร้างขึ้นครั้งแรก โดยนักเล่นแร่แปรธาตุในการค้นหายาอายุวัฒนะ ซึ่งการใช้ดินปืนเพื่อเป็นยาดูจะไม่น่าสนใจนัก แต่การใช้ดินปืนเพื่อเป็นอาวุธนั้นดูจะเป็นสิ่งที่โดดเด่นในสงคราม และแน่นอนว่าดินปืนได้นำไปสู่การโจมตีด้วยการยิงปืน รวมไปถึงวัตถุระเบิด ในช่วงราชวงศ์ซ่งในช่วงต้นศตวรรษที่ 11 ได้มีการใช้ดินปืนเป็นอาวุธมากขึ้น ซึ่งตามบันทึกในตำราโบราณในสมัยนั้น ได้บอกว่ามีการเปลี่ยนการโจมตีจากลูกศรไฟไปใช้ดินปืนเป็นอาวุธ ทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ ซึ่งหลังจากนั้นประมาณ2 ศตวรรษต่อมา ได้มีการปรากฏของดินปืนในรูปแบบวัตถุระเบิด กระทั่งในช่วงปลายศตวรรษที่ 13 ปืนไฟหรือปืนคาบศิลาของจีน ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของสนามรบ ก่อนที่ต่อมาชาวมองโกลจะทำให้ชาวยุโรปรู้จักกับดินปืน โดยการใช้ดินปืนเป็นอาวุธต่อสู้ ซึ่งชาวยุโรปได้เรียนรู้เกี่ยวกับดินปืนอย่างรวดเร็ว กระทั่งในศตวรรษที่ 14 ชาวยุโรปได้ปรับปรุงคุณภาพของดินปืน ซึ่งในช่วงปลายศตวรรษที่ 15 อาวุธดินปืนได้ครอบงำสนามรบของยุโรปทั้งหมด และได้นำไปสู่การเริ่มต้นของยุคแห่งการค้นพบ หรือยุคล่าอาณานิคม ของชาวยุโรป อันดับ 9 ปืนไรเฟิลและกระสุนปืน เป็นเวลาหลายร้อยปีที่อาวุธดินปืนยังคงมีอุปสรรคในการยิงรวมไปถึงความแม่นยำที่จะสามารถหวังผลการยิงได้แค่ในระยะสั้นๆเนื่องจากภายในลำกล้องที่เรียบและกระสุนปืนที่ไม่พอดีกับลำกล้องนั่นจึงทำให้เกิดการเพิ่มร่องเกลียวให้กับลำกล้องของอาวุธปืนที่จะทำให้กระสุนปืนเกิดการหมุนซึ่งปืนที่มีลำกล้องเป็นเกลียวนั้นได้ปรากฏตัวครั้งแรกในศตวรรษที่ 15แต่น่าเสียดายที่การกัดกร่อนของดินปืนจะทำให้ปืนไรเฟิลในยุคแรกเสียหายหลังจากการยิงแค่เพียง1หรือ2ครั้งซึ่งได้กลายเป็นปัญหาและก็ไม่ได้สร้างความประทับใจให้กับเหล่าทหารในศตวรรษที่ 17 มาจนถึงต้นศตวรรษที่ 18 ซึ่งกลยุทธ์ของพวกเขาจะยังคงอาศัยการระดมยิงด้วยปืนคาบศิลา smoothbore หลายร้อยกระบอกมากกว่าการยิงจากระยะไกลที่แม่นยำกระทั่งสงครามอเมริกันอินเดียนได้ช่วยเปลี่ยนมุมมองนั้นเนื่องจากทั้งปืนใหญ่และทหารราบจะมีความอันตรายที่เพิ่มมากขึ้นเมื่อพวกเขาได้รับการติดอาวุธด้วยปืนไรเฟิลแน่นอนว่าพวกเขาจะมีระยะยิงที่ไกลมากขึ้นรวมไปถึงอำนาจการเจาะทะลุทะลวงของกระสุนปืนไรเฟิลอีกทั้งกระสุนมินิบอลก็ได้ช่วยพิสูจน์ให้เห็นถึงผลร้ายแรงของอาวุธปืนไรเฟิลซึ่งปืนไรเฟิลได้เปลี่ยนยุทธวิธีในสนามรบทั้งทางบกและทางทะเล อันดับ 8 อาวุธอัตโนมัติ ปืนแกตลิงปืนไรเฟิลแบบยิงซ้ำปืนพกอัตโนมัติและปืนกลได้เกิดขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ซึ่งเหล่านายพลผู้บังคับบัญชากองกำลังและเรือรบต่างต้องเผชิญหน้ากับความจำเป็นในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้อีกครั้งโดยปืนกลที่ถูกติดตั้งอย่างเหมาะสมจะช่วยให้ทหารกลุ่มเล็กๆสามารถจัดการกับกองทหารราบขนาดใหญ่ได้กระทั่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1ได้เกิดการขุดสนามเพลาะขึ้นซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ใช้ร่วมกับอาวุธอัตโนมัติเหล่านี้ อาวุธอัตโนมัติได้ทำให้การเดินทัพของทหารราบจากที่เคยเน้นการเกาะกลุ่มกันเพื่อเป็นกองกำลังที่แน่นหนานั้นดูจะล้าสมัยซึ่งทหารราบได้เริ่มเรียนรู้ที่จะเดินทัพแบบเป็นทีมหรือแบ่งทหารออกเป็นหมวดหมู่ตามหน้าที่โดยจะเริ่มมีวิธีการเป็นขั้นเป็นตอนในการค่อยๆยึดครองพื้นที่ของศัตรูก่อนที่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2กลยุทธ์ภาคพื้นดินจะเริ่มมีความหลากหลายมากขึ้นและได้เกิดเป็นความขัดแย้งมากมายตามมาโดยกองทัพสมัยใหม่ทหารราบเกือบทั้งหมดจะใช้อาวุธอัตโนมัติที่จะช่วยสร้างอำนาจการยิงและสร้างความแตกต่างที่เหนือกว่าในการต่อสู้กับกองทัพของศัตรู อันดับ 7 เครื่องบิน การสังเกตการทางอากาศเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของศัตรูได้เริ่มขึ้นในยุโรปในช่วงสงครามปฏิวัติฝรั่งเศสก่อนที่จะมีการใช้บอลลูนสังเกตตำแหน่งศัตรูในสงครามกลางเมืองอเมริกา สงครามไครเมีย และสงครามฝรั่งเศสรัสเซีย กระทั่งในปี 1914 เครื่องบินรูปแบบใหม่ที่ถูกใช้ในการสังเกตการศัตรูได้ปรากฏขึ้นในยุโรปก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานผู้สังเกตการทางอากาศจะเริ่มยิงปืนใส่กันด้วยปืนพกปืนไรเฟิลไปจนถึงปืนกลที่ถูกติดตั้งเป็นพิเศษซึ่งได้เปลี่ยนเครื่องบินให้กลายเป็นอาวุธที่สามารถทำลายเครื่องบินลำอื่นๆได้เช่นเดียวกับการยิงกราดเป้าหมายบนพื้นดินอีกทั้งยังได้มีการเพิ่มบทบาทให้เครื่องบินด้วยการทิ้งระเบิดซึ่งภายในปี 1916 เครื่องบินได้กลายไปเป็นอาวุธที่ถือได้ว่าอันตรายที่สุดในแนวรบด้านตะวันตก การควบคุมน่านฟ้าทางอากาศได้กลายไปเป็นปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับปฏิบัติการทางทหารทั้งบนบกและในทะเลซึ่งการทิ้งระเบิดเพื่อทำลายอุตสาหกรรมและโครงสร้างพื้นฐานของศัตรูได้กลายเป็นส่วนสำคัญของการวางแผนทางทหารรวมไปถึงการทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์เพื่อขัดขวางการเคลื่อนไหวของศัตรูโดยการควบคุมน่านฟ้าถือเป็นสิ่งสำคัญก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการครั้งใหญ่ซึ่งสิ่งนี้ยังคงเป็นปัญหาหลักของนักวางแผนทางทหาร อันดับ 6 วิทยุสื่อสาร ก่อนที่วิทยุจะถือกำเนิดขึ้นในสนามรบผู้บัญชาการทหารจะต้องอาศัยผู้ส่งสารไปและกลับจากหน่วยรบเพื่อส่งคำสั่งและรับรายงานสถานการณ์แนวหน้าซึ่งได้มีความพยายามในการถ่ายทอดข้อมูลผ่านการส่งสัญญาณจากระยะไกลเช่นการส่งสัญญาณด้วยควันไฟแต่นั่นก็ยังมีข้อเสียในด้านการมองเห็นรวมไปถึงการถูกอ่านโดยศัตรูหรือแม้แต่การใช้นกพิราบในการรับส่งข้อมูลแบบเป็นข้อความแต่ในบางครั้งมันก็มักจะถูกศัตรูดักจับได้หรือการรับส่งไม่เป็นผลสำเร็จส่วนสงครามทางทะเลการถ่ายทอดคำสั่งระหว่างเรือแต่ละลำก็จะมีการใช้ธงเพื่อเป็นสัญญาณอย่างไรก็ตามธงสัญญาณเหล่านี้ก็มักจะถูกบดบังด้วยควันที่เกิดจากการต่อสู้และในบางครั้งกระแสลมก็มักจะทำให้เรือบางลำไม่สามารถอ่านการส่งสัญญาณนั้นๆได้ กระทั่งในเวลาต่อมาวิทยุสื่อสารได้ช่วยแก้ไขอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ด้วยการรับส่งข้อมูลโดยตรงซึ่งเป็นข้อมูลแบบเรียลไทม์ระหว่างผู้บังคับบัญชาและทหารในแนวหน้าซึ่งวิทยุสื่อสารจะช่วยให้กองทัพมีความยืดหยุ่นมากขึ้นและสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ในสนามรบได้ทันทีโดยผู้บัญชาการภาคสนามจะสามารถร้องขอการสนับสนุนได้ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่การสนับสนุนทางอากาศหรือแม้แต่ การขอกำลังเสริม อันดับ 5 เรือดำน้ำ ชื่อเสียงของเรือดำน้ำในยุคแรกมันถือเป็นเรือสอดแนมที่เหมาะสำหรับการป้องกันชายฝั่งอย่างไรก็ตามในช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจักรวรรดิเยอรมันก็ได้มีการใช้เรืออูหรือเรือดำน้ำแบบเยอรมันรุ่น SMU 20 ในการต่อต้านเส้นทางการค้าของฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งได้จมเรือสินค้าไป 5,000 ลำและเรือรบ 104 ลำในขณะที่ทางจักรวรรดิเยอรมันสูญเสียเรืออูไปแค่เพียง 217 ลำ เหตุการณ์ในลักษณะนี้ได้เกิดขึ้นอีกครั้งในสงครามแปซิฟิกในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เมื่อเรือดำน้ำของฝ่ายสัมพันธมิตรได้จมเรือของจักรวรรดิญี่ปุ่นไปมากกว่าครึ่งของเรือทั้งหมดซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญต่อการพ่ายแพ้ของจักรวรรดิญี่ปุ่นและเมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2เรือดำน้ำก็ได้รับชื่อเสียงในการถูกใช้เพื่อเป็นอาวุธหลักในการโจมตีโดยกองทัพเรือทั้งหมดของโลก เรือดำน้ำได้มีวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องในช่วงสงครามเย็นด้วยพลังงานนิวเคลียร์อาวุธขั้นสูงและเทคโนโลยีล่องหนที่ถูกเพิ่มเข้ามาซึ่งในช่วงทศวรรษ 1980 เรือดำน้ำสามารถยิงอาวุธใส่เป้าหมายทั้งบนบกและในทะเลสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของศัตรูตรวจสอบและดักจับการสื่อสารรวมไปถึงการส่งทีมจู่โจมขึ้นสู่ชายฝั่งซึ่งเรือดำน้ำได้กลายไปเป็นอาวุธที่เปลี่ยนยุทธวิธีทางทหารไปโดยสิ้นเชิง อันดับ 4 อากาศยานไร้คนขับที่ควบคุมได้จากระยะไกล ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 กองทัพสหรัฐได้พัฒนาระเบิดบินไร้คนขับเครื่องแรกนั่นคือ Kettering Bug และแม้ว่ามันจะบินได้สำเร็จในการทดลองแต่มันก็ไม่เคยถูกใช้ในสนามรบเนื่องจากนายพลระดับสูงของกองทัพบกได้คัดค้านแนวคิดของระเบิดบินไร้คนขับที่จะต้องบินอยู่เหนือศีรษะของพวกเขาในขณะที่กำลังทำสงครามอย่างไรก็ตามอากาศยานไร้คนขับที่ควบคุมได้จากระยะไกลยังคงเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับกองทัพต่างๆทั่วโลก กระทั่งในสงครามโลกครั้งที่2ก็ได้มีระเบิดบิน V1 ของกองทัพนาซีเยอรมันซึ่งถือเป็นขีปนาวุธร่อนรุ่นแรกรวมไปถึงปฏิบัติการอโฟเดทีของกองทัพอากาศและกองทัพเรือสหรัฐซึ่งถือเป็นโครงการที่ออกแบบมาเพื่อส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดไปยังเป้าหมายโดยเครื่องบินจะถูกควบคุมจากระยะไกลผ่านการควบคุมด้วยวิทยุ การวิจัยเกี่ยวกับอากาศยานไร้คนขับที่ควบคุมได้จากระยะไกลยังคงดำเนินต่อไปในระหว่างและหลังจบสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งมันไม่ได้ถูกจำกัดไว้เฉพาะกับเครื่องบินแต่ยังมียานไร้คนขับทางน้ำรถถังควบคุมจากระยะไกลไปจนถึงโดรนสังหารซึ่งได้รับการพัฒนาและปรับใช้ผ่านเครือข่ายการสื่อสารขั้นสูงซึ่งสามารถดำเนินการได้จากระยะไกลแบบเรียลไทม์โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีผู้ปฏิบัติการทางทหารอยู่ใกล้แนวหน้าของการต่อสู้ซึ่งได้พลิกโฉมหน้าของการทำสงคราม อันดับ 3 อาวุธนิวเคลียร์ ระเบิดปรมาณูที่สหรัฐอเมริกาได้ทิ้งใส่เมืองฮิโรชิมะและนางาซากิของญี่ปุ่นในช่วงใกล้สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองอาวุธทำลายล้างชนิดนี้ได้เปลี่ยนแนวทางของสงครามในทันทีซึ่งอาวุธนิวเคลียร์ได้มอบพลังอำนาจสูงสุดให้กับสหรัฐอเมริกาก่อนที่ในเวลาต่อมาอาวุธนิวเคลียร์จะเปลี่ยนแนวทางของสงครามอีกครั้งเมื่อประเทศมหาอำนาจต่างมีอาวุธนิวเคลียร์มากขึ้นรวมไปถึงอาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์หรือระเบิดไฮโดรเจน อาวุธหายนะโลกเหล่านี้ได้ทำให้เกิดข้อจำกัดของการทำสงครามเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากการทำลายล้างระหว่างประเทศผ่านการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์และเพื่อป้องกันไม่ให้วิกฤตโลกเสื่อมลงจนนำไปสู่สงครามโลกอีกครั้งโดยสิ่งนี้ถูกเรียกว่าการประกันอำนาจทำลายล้างระหว่างกัน นอกจากนี้อาวุธนิวเคลียร์ยังได้ก่อให้เกิดสงครามรูปแบบใหม่ระหว่างสหภาพโซเวียตสหรัฐอเมริกาและประเทศพันธมิตรทั้งกลุ่มตะวันออกและกลุ่มตะวันตกโดยสงครามนี้ถูกเรียกว่าสงครามเย็นซึ่งได้นำไปสู่การแข่งขันทางอาวุธครั้งใหญ่การปฏิบัติการจารกรรมอย่างกว้างขวางการแข่งขันเพื่อควบคุมการสำรวจอวกาศซึ่งทั้งหมดนี้ถูกครอบงำด้วยความกลัวจากสงครามนิวเคลียร์ที่อาจเกิดขึ้นโดยประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ในปัจจุบันมีทั้งหมด 9 ประเทศในขณะที่มี 5 ประเทศที่ได้รับการแบ่งปันอาวุธนิวเคลียร์ อันดับ 2 ขีปนาวุธพิสัยไกลและขีปนาวุธร่อน ขีปนาวุธลูกแรกที่ถูกใช้ในการทำสงครามคือจรวด V2 ที่กองทัพนาซีเยอรมันใช้ยิงต่อสู้กับบริเตนใหญ่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งหลังจากที่สงครามสิ้นสุดลงวิศวกรและช่างเทคนิคหลายคนที่ได้พัฒนาเทคโนโลยีจรวดของเยอรมันได้ถูกเกณฑ์มายังสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตกระทั่งในช่วงปลายทศวรรษ 1950 ขีปนาวุธข้ามทวีปที่มีหัวรบนิวเคลียร์ได้กลายไปเป็นส่วนหนึ่งของคลังแสงทางทหารของทั้งสองประเทศ ก่อนที่ในปี 1960 อาวุธดังกล่าวจะถูกนำไปใช้ในทะเล โดยการติดตั้งให้กับเรือดำน้ำซึ่งแทบจะไม่สามารถตรวจจับได้โดยศัตรู และได้มอบความสามารถในการทำลายล้างด้วยการโจมตีจากระยะทางหลายพันไมล์ นอกจากนี้ยังมีขีปนาวุธร่อนไม่ว่าจะถูกยิงขึ้นจากพื้นดิน จากเครื่องบิน จากเรือผิวน้ำ และจากเรือดำน้ำได้ปรากฏขึ้นในช่วงสงครามเย็น ซึ่งขีปนาวุธร่อนได้จมเรือและสร้างความเสียหายอย่างหนักแก่กองทัพสหราชอาณาจักรในช่วงสงครามฟล็อกแลนด์และได้ทำลายเป้าหมายในอิรักในช่วงสงครามอ่าวและได้โจมตีเป้าหมายจากระยะทางหลายร้อยไมล์ในช่วงสงครามโคโซโวโดยขีปนาวุธร่อนสามารถยิงหัวรบหลากหลายประเภทได้อย่างแม่นยำและสามารถยิงได้โดยผู้ปฏิบัติงานที่อยู่นอกระยะการตอบโต้ของศัตรู อันดับ 1 สงครามไซเบอร์ สงครามไซเบอร์ได้นำเสนอถึงความเป็นไปได้ในการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของอุตสาหกรรมรวมไปถึงการโจมตีระบบการเงินของประเทศนั้นๆผ่านการโจมตีด้วยซอฟต์แวร์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เจาะระบบโดยเฉพาะหรือแม้แต่การปล่อยข่าวลือหรือข่าวปลอมเพื่อทำลายภาพลักษณ์ของประเทศเป้าหมายสร้างความเกลียดชังแตกแยกและทำลายความมั่นใจจากนักลงทุนต่างชาติซึ่งมีความเป็นไปได้อย่างมากที่ประเทศนั้นๆจะได้รับความพินาศจากการโจมตีด้วยนักรบไซเบอร์ องค์กรทางการทหารและการข่าวในลักษณะนี้ได้เริ่มปรากฏในหลายประเทศซึ่งหน่วยงานเหล่านี้จะทำภารกิจด้วยยุทโธปกรณ์ที่ไม่ใช่กระสุนหรือระเบิดพลังทำลายล้างสูงแต่จะเป็นอาวุธทางเทคโนโลยีสารสนเทศเช่น logic bomb ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์หรือชุดคำสั่งที่จะใช้เพื่อปิดระบบหรือเครือข่ายและทำลายข้อมูลหรือซอฟต์แวร์บนเครือข่ายนั้นๆเสมือนการลอบวางระเบิดในประเทศอื่นในยามที่สถานการณ์เงียบสงบ และด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยในปัจจุบันได้ทำให้เกิดการเชื่อมต่อระหว่างกันทั่วทั้งโลกนั่นจึงทำให้ทุกๆประเทศต่างตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะถูกโจมตีโดยนักรบไซเบอร์จากประเทศต่างๆซึ่งในปัจจุบันก็ได้มีปฏิบัติการลับๆในการทำสงครามไซเบอร์อยู่ตลอดเวลาแม้ว่าส่วนใหญ่สาธารณชนจะไม่สามารถรับรู้ได้ก็ตามซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นอาวุธที่ได้เปลี่ยนวิธีของการต่อสู้และรูปแบบของการทำสงครามทั้งในปัจจุบันและอนาคต